โอ้ก็ต้องสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับโอเวครับเกมมิ่ง channel วันนี้จะมาเล่นเกมที่ชื่อว่ามาเฟีย2ครับผม โอ้แล้วก็มารอโหลดกันเข้าเกมเลย โอ้โห ถ้ามันโหลดนานอย่างนี้มึงโหลดเสร็จมึงโทรบอกกูด้วยแล้วกัน <laughs> ฉันจะมา save อีก 2K Game and 2K อ่านว่าอะไร พ่อไม่ได้เก่งอังกฤษ เฮ้ย กูเก่งอังกฤษ แหลกนะเนี่ยฮะแหลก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  present เออแม่งมีกู skip ไม่ skip รออะไรเนี่ย chapter 1 The of Con อะไรเขาตีนคศ1943โอเค loading reloading เขาบอกว่าโหลดเสร็จแล้วโทรบอกด้วย โอ้
Operation
คลิปอ่านทำไม เออโหลดแป๊บนึงนะฮะ
All right, Scaletta, take the shot.
Allora, traditori! Pensavate di poterci prendere in giro? Dite...
พอดีไปเรียนทักษะมาฮะทักษะการยิงปืนนะ
Somebody toss a grenade behind the sandbags!
ไม่งั้นเน่ากว่านี้อีก ตอนแรกที่มาเล่นครั้งแรกโอ้โหยิงอย่างกากพูดต่อบ่องตรงเลย
Hey, stick your boot country up your ass!
มึง ยิงทำไม
They're falling back.
วะโอ้โหดู ท่าคือยิงไปเสร็จแล้วมึงยังจะเพิ
Let's move! On me!
่งจะมาล้มอย่างที่
Shit! Look out!
โอ้โอ้โอ้
Get up here, Scaletta!
ขนาดผมเล่นมาแล้วเนี่ย
Ammazzarsi e fare prigionieri prima che arriva l'esercito.
ลบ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 ให้เทพ เข้าไปก่อน
Corporal, this guy's saying there's more troops headed this way.
เฮ้ยยิงแม่ง
You and Williams take out that machine gun nest, then find the prisoners.
กด ได้กี่กันเนี่ย
We're gonna need every man we can get.
รู้แล้ว ไม่ต้องห่วงปืนหรอกเข้าไปหยิบปืนข้าง บนก็ได้
Ain't getting through this way.
ข้างล่างก็ได้
Looks like we found the machine gun! Watch it!
โอ้โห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 ยิงกันขนาดนี้เลยเหรอ
You got a grenade, Scaletta. This would be a great fucking time to use it. Put a grenade through the window!
ปุ่มแม่งเห็นแม่งกูตัดทุกตอนแม่งก็ตอนเนี้ยปาเข้าแม่งตลอด
Whoa!
ตอนที่ผมมาเล่นครั้งแรกมันก็ปาเข้าเนี่ยแหละด่านนี้แหละด่านแรกเล่นครั้งเดียวเลิกเลยก็เลยอยากจะมา
Scaletta,
แคส
you alive?
บ้างเนี่ยใช่ไหม
Yeah, just about.
ยา
Well, then get off your ass and let's move it.
3 4
Grab all the ammo you can carry. This might be our last chance.
โอเค 2
Whoa. Look at this shit.
over
On the stairs! Hey, Greaseball! Catch!
ยิง ยิงยิงยิง
Come on, assholes! Ha ha! Eat shit!
ยิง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 
Take him out, quick!
มันกว่า GTA นะเว้ยมันถึงจะมันไม่เข้าแต่มันก็มัน ตกใจหมด
Must have the prisoners upstairs.
โอ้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  ต่อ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 
Clear the second floor.
Uccidete gli ostaggi!
Right behind you. Take point.
V'ammazzo tutti!
เอากำนี่คนละพวกกันเนี่ย
Attiratelo!
นี่คนละพวกกันเหรอ อ๋อเหรอ หรือพวกเดียวกันเกือบตายแล้วไหมล่ะ
The door, Scaletta! Kick it in!
มึงให้กูไปจริงๆเหรอเนี่ยให้กูไปเปิดเหรอเนี่ย
Arrenditi!
ตัวประกันแล้วไงตัวประกันแล้วไง ไม่มีใครรู้ เอายิงมาก็ยิงไปเอาเขายิงมาก็ยิงตอบไง เออมารยาทนะเนี่
Shit.
ย
Looks like we're going this way. Come on.
แล้วมันจะมี
How many of these fuckers are there?
Who gives a fuck? Just keep shooting!
What the hell's it look like I'm doing?
โอ้มึงโดนกูยิงแล้ว
Hey, fine by me, asshole!
คนเหี้ยคนหอหีบอะไรอะไรหอหีบอะไรกับหีบตายนี้
Come on! Are we too much for you?
Une. Shit! This balcony isn't gonna work! We gotta keep moving. Let's get inside.
เฮ้ย
Get inside, Scaletta!
ลอยเลยครับ
You're gonna die out there!
ใช่
Fascisti! Arrivano altri fascisti! Portarono i boschi!
ยิงยิงยิงดอ
More of them down by the tree!
ตายตายตาย
Take out that truck!
ตายตาย
More of them down by the church!
ตาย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  แม่งยิงมันไม่มีเครื่องร้อนเลยเหรอ
Move it!
ยิงไม่มีเครื่องร้อนเลยว่างั้นทีเดียวจังหวะเดียว
Oh shit, they got artillery! Get inside! Now!
ยิงอย่างเดียว ถ้าจอมันจะขยับขนาดนี้ปวดหัวเนี่ย ยา ยา ไปดูครับ เรามาเล่นเนื้อเรื่องแล้วจะสคริปต์ทำไมวะช่างแม่ง ก็จะไปด่าเอา chapter 2ครับส่วนวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวเจอกัน chapter 2